ตาย
เหลือช็อตสอง
เฮ้ยช็อตคนหนึ่ง เฮ้ย bomb drop เฮ้ยอยู่หลัง นี่ อุ้ยเกือบเอ็ด
โอ้เชี่ยแบบ
โอ้ยมีมี โอเค
โอ้ยเกรดสวยครับ
ตาย
ตัวพี่ ไม่มาพี่พี่เดิน
มี
จะมี
โอ้มันยิงกูจนได้เฮีย
อุ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
กูหลบแล้วกูเกือบเอ็ด
สวยครับ
แฟดมา
บีใช่ไหมแฟดบีสองรอบ
เฮ้ยเอคนนึง
แนล แนล
เฮ้ยเอเอคนนึง
พี่
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนเดียวแล้ว
กันเน่าหนึ่งตัว กว่าจะโดน
ลองมา
มึงมาทุกรอบอ่ะ
พี่พี่ลองมีนะพี่
มิดเหรอ
ใช่ใช่ครับ
สโมกหลังรอ ตาย
เหลือช็อตสอง
ระเบิดปลอม
อ๋อตกใจ
เฮ้ยช็อตคนหนึ่ง
รอ
เฮ้ย ทนายตาย
โอ้มีตัว
เออเอออยู่ตรงนั้น
ต้องเสาแล้วก็มี มิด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 
ตายปะ มิดคือซ้ายเหรอ
เนี่ยซ้ายมือ
โอเค
อุ้ย ว้าว
หน้าเคียวหน้าเคียวคนหนึ่ง
พี่
มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่จัดการเอง โอ้แม่ง โอ้เลือดจ๊อบ
โลแล้วโลแล้ว
ซ้ายตรงนั้น
สไนอยู่แถวนี้พี่ว่าแต่เอ้ยหลังก็เอ้ยใส่ลึกป่ะระวังเช็คใส่ลึก
ใส่ลึกพี่ใส่ลึก
กับสไนตอน
สวย
เนี่ยใส่ลึก
โอ้โห
โอ้ยิงทะลุไอ้สัส
กลางกลางตัวหลัง อุ้ย
เฮ้ย
เดียวอุ้ย
easy
เกินไป
มันอยู่ข้างใน
ใช่
เอ้ยมีมีโลแล้วโลแล้ว
บอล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  โอ้ ไม่เชียร์เลยว่ะ
มันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่หลังอยู่หลังเราเคียว
อ๋อโอเค get ตาย
อยู่หลัง
สวย
เฮ้ย bomb drop bomb drop bomb drop หน้าเคียว
โอเคสวย
เฮ้ย ทางซ้ายหนึ่ง
ซ้ายพี่
ซ้ายหนึ่ง เห็นไม่ไหว
มันจะไปบีมันจะไปบี
ตายแล้วสองเอ้ยตายหนึ่ง
ตายเฮ้ย
สวยเพื่อน สวยสวย
ตาย
สวยด้านล่างหมดแล้วด้านล่างหมดแล้วด้านล่างหมดแล้ว
สวย
รอ
ซ้ายตายแล้วเหรอ
จะจะจะซ้ายตายแล้วซ้ายตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินหน่อยนะ ระวังมันโยกมันโยกแน่
มียังมี ใครจะ
ถอยมาก่อนก็ได้
นี่ควายเฮ้ยมีตัว
ห้า
สวยครับ
เออ
สวยครับ
นิ่งว่ะพี่เกี่ยว
เฮ้ย ระวังอ๋อโนมิดเรา
ยังยังยัง
โอ้ยหัวทางนี้เข้าพิเศษ
อ้าวเคียวยิงไปสองแล้วเหรอ
ใช่ยิงไปสองแล้ว เฮ้ยเอาติดไฟตาย
อ้าวเฮ้ยควาย
ห้าพันอยู่นั่น
ไหน
มามันงู
จ๊อบอยากลอง
เฮ้ย
เลยพี่
โอเค
จ๊อบอยากลองก็ลองไปเลย
ตัว เนี่ยอยู่นะอยู่นะ อุ้ย
ตาย
พี่มิ้นเก็บไปอะห้าพันอะ
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะปืนปืนอะไรโอพี
ถ้าว่า
ตาย
มันห้าสิบบาทอะไก
เปลืองตัง
ไปพีกเลย ตาย
กำลังมากำลังมา
ช็อตไม่เห็น ช็อตไม่เห็น ตายหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ยฐานฐานฐานตาย
แพนบอมแพนบอมแพนบอมขึ้นแพนบอม
แพ้เลยแพ้เลย
โอเค
ขออนุญาตเก็บพกหน่อย
โอ้ระวังไอ้ช็อตนะ
อ๋อเห็นแล้วตัว
หน้าคันที่สอง พี่มินพี่มินพี่มินขึ้นบอมพี่มิน
เฮ้ยตาย
สวย
หลัง หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตัวหนึ่ง
เอาเอาเอารีบรีบเข้ามาจะได้ไม่โดนหลัง
เอาเราจัดเราจัดการแล้วเราจัดการแล้ว
ไม่ไม่พี่มิ้นมีอีกตัวเมื่อกี้
หลัง
โอ
ไอ้ลอง
ตัว
เควางเลยวางเลยวางเลย
ก็เหรอ
เออ
เดี๋ยวดูให้
เราดูเคลียร์ไป
พี่มิ้นวาง ไอ้ลองมีตัวหนึ่ง
สวยเพื่อน
ไป
โอ้โหสัตว์
อีกตัวไม่รู้อีกตัวหนึ่งไม่มีข้อมูล
โอ้มีโอ้โหกระเด็น
เฮ้ยไอ้ลองมาอีกตัว
ไอ้ลองไอ้ลองไอ้ลอง
โอ้ย
เฮ้ย
ทีเดียวทีเดียว
ถ้าเกิดมันลงโฮอย่าอย่าลงตามมันนะ
แอบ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 
เฮ้ย
แอบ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 รอเล่นรอ
โอ้ย
รอตัวรอ
เล่นเล่น
เฮ้ยแอบแอบแอบ
รอก็ได้ตัวรอก็ได้ เลือดเลือดไม่มีรอเลยรอเลย
โป๊แม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นเป็ดด้วยคนละนัดอะคนละนัดคือตายเลยอันนี้
มันจะมาไหวพวกเราได้ไง
ไงย่อไว้เลยตัวย่อย่อย่อ
บังคับ
เฮ้ย
ย่อไป
มันดันมาแล้วนะก้าวมันอยู่ซิดแล้วคิดแล้วนะ
เฮ้ย
เออเออให้มันดันไปให้มันดันมา มองมุมอยู่มองมุม
เห็นรถ
นี่
สวยพี่เกียว
สวย
สวย
มันยิงกูไอ้สัตว์
มาครับเฮ้ยพี่เหรอ
ตรง
เฮ้ยดันมาดันมาดันมา
อ้าวเหี้ยชิบหาย
ไม่มีใครดูประตูไม่มีคนดูประตู
เอาเชี่ยละเฮ้ยมี
วิดีโอวิดีโอวิดีโอไอ้ตรงช่องนะ
ไป อีกลูกนึง
ไปวันนี้กูไฟมาไหลโอ้ไฟติด
โอ้เชี่ย เฮ้ยไปไปไปบวกบวกบวก
มีสามคน
ตาย
ไปจะ
สวยมีสามคนสี่คนสี่คน
เฮ้ยทนาย มีอีกตัวหนึ่งโลโลโล ตาย
สวย ไปช่วยพี่เคียวป่ะพี่เคียว
เฮ้ย
เหมือนมีดันมาตัว ใช่ไหม
ต้องไปบีแล้วมั้งพี่
เฮ้ยแค่มีดันตัวเหี้ย
เฮ้ยมี
อุ้ยสัตว์
โอ้โหมัน
สวยครับ
โอ
นั่ง
้
ปืนปืนกระสุนกัน
มันนั่งยิง
อยู่ดีก็ให้หัวกูเฉยไอ้สัตว์
นี่นะ นี่เสียงแวบๆ tunnel ป่ะ แค่แวบๆนะ
ใช่ ผมว่าซ้ายอะพี่ มาซ้ายชัวร์
วิดีโอแล้วหนึ่ง
สวยพี่ยง
วิดีโอ
สวย
สวยครับ
จีจี easy
โอ้โหเทพครับเจ๋งจัด
ตาย
เฮ้ย
เออ
ข้างบนเหรอ
ใช่สวย
ได้พี่
ข้างบนน่าจะเจอแล้ว
อีกตัวล่าสุดอยู่หลังแถวฐานเราอะ กล้าระวังมิดอะ อืมหน้ากาวแล้ว อพาร์ตเสียงในอพาร์ตเสียงเดินขึ้นอพาร์ต
เออ
ข้างบนน่ะนะ
หนึ่งตัว ใช่เอาขบวนเขาเรียก
ใช่พี่
แม่นกี่ตัวสองตัวนี่
อพาร์ตเมนต์ นี่เสียงตัวเดียวไม่มีใครมองอพาร์ตนะ
มาสองตัวเลยอะ
ไม่โดดลงมาแล้ว
มันลงมาแล้ว
อพาร์ตอพาร์ตอีกตัว
สองตัว สวย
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 ซ้ายพี่เขียวซ้ายพี่เขียวซ้ายพี่เขียว
เฮ้ยมีกลาง
โอ้แย่วะ
โอ๊ะ
แย่วะ
โอเค
สิบปีกับสิบวันไอ้เหี้ยกาย
เฮ้ยสวยครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย กลางตายสองนะเว้ยเออะ
สวยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เครื่องพาร์ทให้ครับ
ไป มาเอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊ะ กลางตาสองใช่ไหมผมไปหาเก็บปืนก่อน
ขอ reload ก่อน
มาเอ
เราระวังบนอพาร์ตเมนต์นะมองไม่
เฮ้ยมีมีในสายเอ
บีมีตัวหนึ่ง ช้าช้าตัว
วาง
แพนแพนเลยครับเดี๋ยวมองฮะ
โอเค
ไม่เจ็บสักตัว
เออมีตัวดักตัวหนึ่ง
เอ้ยวิ่ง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 ในบีได้ได้เห็น
ตามเคียวเลย เฮ้ย
ว้าว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยสวยครับ
ไอ้เหี้ย
ตกใจ
ตกใจพี่เกียวผมรู้ว่าพี่ยิงไก่
ลูกซอง
ไก่เขายิงไก่วะ
พี่เกียวอะพี่
จับจับแพนจับแพนแพนแพน
โอ๊ย
หลุม
โอ้โหสมมติไม่มีพี่เคียวผมปรมาจารย์แฟดอะ
สวยครับ
เฮ้ยเอาว่ะ
วะ
เป็นการเอาบอมที่แบบว่าเขาถอยหลังเอาด้วยนะ
เรื่องแฟดได้เขาตัวตึงอะพี่
ยอด
มาแล้ว มาแล้ว
เออ
ซ้าย
อ้าว
สวย
สวย